สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนครับ เราลองมาดูกันว่า 1 เดือนจากนี้ครับ ดาวอาทิตย์ยกย้ายเคลื่อนย้ายครับ เข้าสู่ราศีมิถุนเนี่ยจะมีพลังงานอะไรที่ส่งถึงคุณบ้างนะครับ ชาวลัคนาราศีมีน คุณฟังได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในลัคนาหรืออยู่ในราศีนะครับ ก็ วันที่ที่ผมขึ้นให้เนี่ย ถ้าไปเขาเรียกว่าเช็คนะครับ ใส่วันเดือนปีเกิดในเว็บคำนวณ ลัคนาหรือโหราศีหรือ birth chart เนี่ย ในต่างประเทศ วันที่อาจจะไม่ตรงกันนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นวันที่ในแบบไทยนะครับ แต่ถ้าแบบสากลก็ราศีของคุณอาจจะเคลื่อนย้ายยกย้ายนิดนึงนะครับ ก็ดังนั้นลองดูเนาะตามที่คุณยึดมาได้เลยครับ ชาวลัคนาราศีมีนครับ ดาวอาทิตย์ยกย้ายเคลื่อนย้าย1เดือนจากนี้จะมีสัญญาณอะไรจะมีสิ่งใดเกิดขึ้น หรือมีพลังงานอะไรที่คุณอาจจะจำเป็นต้องรู้ครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นครับ สิ่งที่อาจจะเข้ามาชาวลัคนาราศีมีน Temple of Truth ครับ Throat Chakra Authenticity แล้วก็ Self Expression Throat Chakra เนี่ยคือจักระที่ 5 ครับ เป็นจักระที่อยู่ตรง จุดพลังงานของเราก็คือตรงลำคอนะครับ ในไพ่ใบนี้มันเหมือนเป็นการไหล ลื่นมากขึ้นหรือโฟมากขึ้นหรือการกล้าคิดการกล้าตัดสินใจมากขึ้นครับ หรืออาจจะเป็นกล้าพูดกล้าสื่อสารกล้าปฏิเสธนะครับ กล้าสื่อสารในสิ่งที่จำเป็น กล้าปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่ต้องการต่างๆเหล่านั้น แล้วก็มี authenticity คือ การเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา มันอาจจะพูดได้ถึงหรือบอกได้ถึงนะครับว่าชาวลัคนาราศีมีนบางคนเนี่ยก็อาจจะ เขาเรียกว่า present ตัวเองมากขึ้น เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะครับ กล้าตัดสินใจในความสุขของตัวเองมากขึ้น แน่นอนว่าความสุขของเราเนี่ยบางครั้งเราอาจจะมองว่าดูเห็นแก่ตัวหรืออะไรต่างๆเนาะ แต่ผมรู้สึกว่า ถ้าสิ่งที่คุณทำนั้นมันทำให้คุณมีความสุข แล้วก็คนอื่นเขาไม่ได้มีผลกระทบต่อการกระทำของคุณอะ คุณไม่ได้เห็นแก่ตัวนะครับ บางครั้งเราอาจจะต้อง เคารพ ความรู้สึกของเราด้วยนะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยมันอาจจะพูดได้ถึงประตูบางสิ่งบางอย่างนะครับ ประตูโอกาสต่างๆ อาจจะกำลังเปิดออก หรือโอกาสใหม่ๆ มันกำลังจะเข้ามาก็ได้นะครับ สิ่งใดจะเกิดขึ้นครับ สิ่งใดจะเข้ามาครับ ชาวลัคนาราศีมีน Higher Heart Activation ครับ Dropping Shells Divine Love Your Heart is Healed ครับ Higher Heart Activation ถ้าถามว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของความรักนะครับ ก็อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของ จักระที่ 4 Dropping Shield คือวางเกราะของคุณลง แล้วอนุญาตหรือเปิดรับให้ตัวคุณเนี่ยได้พบกับความรักความเมตตาไพ่ใบนี้อาจจะเป็นความเมตตาก็ได้ อาจจะเป็นความรักอะที่คุณอาจจะต้องให้ตัวเองมากขึ้นก็ได้ หรือ ให้อภัยคนอื่น หรือเมตตาคนอื่น หรืออโหสิกรรมด้วยจิตจริงๆ ที่ไม่ใช่แค่ความคิดหรือแค่พูดออกไปนะครับ ไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงหลังจากนี้เนี่ย ช่วงเวลาที่คุณเจอนะ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะ มีปัญหาความสัมพันธ์นะครับ หรืออาจจะขาดความรักในตัวเอง อาจจะ ขาดการเห็นคุณค่าในตัวเอง หรือคุณเอาชีวิตของตัวคุณเนี่ยไปเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่น หรือเอาความสำเร็จของตัวคุณไปเปรียบเทียบกับความสำเร็จของคนอื่น หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตทำไมชีวิตของคุณเจอแต่ความทุกข์เจอแต่ความผิดหวัง หรือความเสียใจหรือไม่สมหวังในเรื่องราวของความรัก มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีเกราะป้องกันอะไรบางอย่างของตัวเองอยู่ก็ได้ คุณอาจจะมีทิฏฐิบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับความรักก็ได้ Divine Love คือพลังงานของความรัก และพลังงานของความรักในเชิงของจิตวิญญาณนะครับ มันเป็นการไม่ครอบครอง เหมือนที่หลักพุทธสอนเลยครับ คือการไม่ครอบครอง เขาไม่ใช่ของเรา เราไม่ใช่ของเขา เรามาเจอกันณช่วงจังหวะเวลาหนึ่ง เพื่อ ได้เรียนรู้เพื่อได้เติบโต หรือบางคนเพื่อผ่านบททดสอบของกรรมในเรื่องราวของความรัก หรือทำไมเราต้อง separate เส้นทางกันทั้งที่คนนั้นดีมากๆ มันอาจจะเป็นสิ่งที่กำหนดมาแล้วว่าคุณกับเขาจะต้องแยกกันนะตรงนี้เพื่อให้แต่ละคนไปเติบโตหรือเจอคนที่ดีกว่า ดังนั้นคนที่เข้ามาณช่วงระยะเวลานั้นๆของคุณ หรือสิ่งที่เข้ามาสถานการณ์ณ สถานการณ์ที่เข้ามาณช่วงเวลานั้นๆน่ะ มันดีที่สุดแล้ว นะครับ มันดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าในความสัมพันธ์หรือในอะไรก็ตาม ถ้าคุณกำลังมีปัญหาอยู่ ผมรู้สึกว่า คนคนนี้คือคนที่ดีที่สุดณปัจจุบันนั้นๆ หรือช่วงขณะนั้นของคุณแล้ว ดังนั้นคุณแค่ต้องปล่อยวาง แล้วก็ your heart is healed เนี่ย ต้องดูแลตัวเองครับ ในช่วงนี้ผมไม่แน่ใจว่าคุณเจอสถานการณ์อะไรมา แต่แน่นอนว่าใส่ใจดูแลตัวเองก่อนนะครับ สัญญาณอะไรที่จะเข้ามาสัญญาณอะไรที่จะเกิดขึ้นครับ และเมื่อคุณเป็นความรักหรือคุณโอเพนตัวเองได้ แล้วก็ มองความเป็นไปได้ใหม่ๆในชีวิตของคุณอะว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าคุณเจอสถานการณ์ตรงนี้นะ แต่อนาคตอะ คุณต้องสร้างความเชื่อใหม่ หรือต้องสร้างพลังงานใหม่ หรือเบี่ยงเบนพลังงานไปในเส้นทางที่ดีกว่าเดิมให้ได้ หรือมุมมองที่ดีกว่าเดิมให้ได้ครับ Hathorn Light Code ครับ Light Immersion Full System Upgrade แล้วก็ Power Recall ไพ่ใบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนคุณต้องใช้พลังงานในตัวเอง มากขึ้น โฟกัสที่จิตของคุณมากขึ้น โฟกัสที่จินตนาการของตัวคุณมากขึ้น เพราะว่าอะไรครับ คุณจะเกิดการอัปเกรด แน่นอนว่าสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ตอนนี้นะครับ ที่ คุณ อาจจะรู้สึกทุกข์อาจจะรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจต่างๆ มันมาเพื่อให้คุณเจอการอัปเกรดของเส้นทางทางจิตวิญญาณของคุณ แน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกว่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์หรือความรักในเชิงของจิตวิญญาณ มันเพื่อให้คุณผ่านบททดสอบหรือสอบผ่านตรงนั้น สิ่งที่คุณมาเจอบทเรียนที่คุณเจอซ้ำๆมันคือสิ่งที่คุณสอบตกนะครับ ดังนั้น ไม่ว่าคุณเจออะไรก็ตาม ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณกำลังถูก test อยู่นะครับ เพื่อให้จิตของคุณได้ถูกอัปเกรด Full System Upgrade มันคือการอัปเกรดพลังงานของตัวคุณนะครับ แล้วก็เรียกคืนพลังงานของตัวเองกลับมา หลังจากนี้ผมรู้สึกว่า 1 เดือนหลังจากนี้ พลังงานของ ดาวอาทิตย์เนี่ยที่โยกย้ายส่งผลต่อการปลุกกระตุ้นคุณนะครับ ปลุกแรงบันดาลใจต่างๆในตัวคุณขึ้นมาด้วย เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่ามีสัญญาณอะไรเข้ามา มีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ดาวอาทิตย์โยกย้าย 1 เดือนจากนี้ครับ สิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ครับ หรือสิ่งใดที่อาจจะเกิดขึ้น สิ่งใดที่อาจจะเข้ามา Be peace ครับ Dove Spirit ไพ่ใบนี้คือความสงบ เป็นนกพิราบที่ใส่มงกุฎด้วยนะครับ แล้วก็มี Nightingale Spirit 2141 ครับ ก็อาจจะเป็นเลขนะครับ ที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับคุณด้วย Love is all around Nightingale Spirit ผมรู้สึกว่าเป็นเหมือน โทรโข่งเป็นเหมือนสิ่งที่คุณพูด เป็นเหมือนแรงสั่นสะเทือนทุกๆคำพูด ทุกๆความคิด ทุกๆความรู้สึกของคุณที่คุณส่งออกไป มันเป็น energy มันเป็นพลังงาน มันมีพลังงานนะครับ ดังนั้นเนี่ย พลังงานที่คุณส่งออกไปทั้งหมด จากการรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามของคุณ มันจะเกิดเป็นสิ่งที่ดึงดูดเข้ามา พลังงานความคิดของคุณไหลไปที่ไหน พลังงานจะไหลไปที่นั่น ความคิดของคุณไหลไปในพลังงานบวก พลังงานก็จะไหลไปในพลังงานบวก ดังนั้นการโฟกัสจดจ่ออยู่ที่ความมุ่งมั่น ความตั้งใจนะครับ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น มันก็จะทำให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆนั่นเอง 1 เดือนจากนี้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เลยคือ การตื่นรู้ หรือการจะเรียกว่า self awareness ก็ได้ ก็คือการตระหนักรู้ในตัวเอง รู้ตัวคุณเห็นตัวคุณในทุกด้าน ด้านที่ดี ด้านที่ไม่ดี นิสัยไม่ดี ความคิดไม่ดี เห็นมันให้หมด แล้วก็ยอมรับความจริงว่ามันเกิดความคิดนี้อยู่ ทุกวันนี้ถึงแม้ว่าผมจะฝึก ในการมองโลกในแง่ดีหรือฝึกพลังงานบวก มันก็มี ความคิดลบๆเกิดขึ้นมา มันก็มีนิสัยที่แบบไม่ดีซึ่งมันเป็นตัวเราอยู่แล้วอะเนาะมันเป็น part ของเราอยู่แล้วอีก part หนึ่งเป็น part ดำมืดของเรา มันก็ออกมาอยู่แล้วเราแค่ ดูมันว่ามันเกิดขึ้น แล้วมันสร้างผลกระทบอะไรแล้วเราจะอยู่กับมันได้อย่างไรแบบที่ สงบนั่นเอง ผมรู้สึกว่ามันจะมีสัญญาณของความรักใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้น ความรักตรงนี้เนี่ยมันเป็นได้ทั้งคนรอบข้าง การ support การสนับสนุนกัลยาณมิตร หรืออาจจะเป็นได้ทั้งความรักในเชิงของความสัมพันธ์ใหม่ที่อาจจะเข้ามา แต่ผมรู้สึกว่ามันคือความสัมพันธ์กับตัวคุณอะ หลายคนเพิ่งโสด หลายคนมีความรักแต่รู้สึกว่าเหมือนกับไม่มี ดังนั้นมันคือพลังงานที่บอกกับคุณว่าเมื่อคุณรักตัวเอง เมื่อคุณสั่นสะเทือนพลังงานดีๆให้กับตัวคุณเองนะครับ มันจะทำให้คุณเนี่ย มีความสุขมากขึ้น เหมือนทำให้คุณอิสระมากขึ้น ผมรู้สึกถึงความอิสระในจิตวิญญาณของคุณเกิดขึ้น 1 เดือนจากนี้ครับ ชาวลัคนาราศีมีน พลังงานอะไรที่อาจจะเข้ามาหรือสิ่งใดที่คุณอาจจะต้องรู้ครับ นี่เลย Ten of Swords ครับ เมื่อกี้มัน reverse มันถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง มันถึงเวลาที่คุณต้อง Four of Swords relax นะครับ ผ่อนคลายหรือคลายความกังวลไป มันมีความคิดที่มันทิ่มแทงคุณ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่รอบข้างคุณ มันทำให้คุณรู้สึกทุกข์กังวลไม่สบายใจ ดังนั้นปลดปล่อยตัวเองออกมานะครับ ไพ่ใบนี้คือความ relax Ten of Cups ครับ The Fool ครับ อิสระครับ สิ่งใดจะเกิดขึ้นครับ สิ่งใดจะเข้ามาครับ หลายหลายคนเป็นช่วงเวลานะครับ ตอนนี้ช่วงเวลาของการ healing ตัวเอง ดูแลตัวเองก่อน ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ไขว่คว้าอะไรอยู่ก็ตาม ปล่อยวางผลลัพธ์ณตอนนี้ไปนะครับ แต่จงมั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั่นเอง คุณกำลังจะดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาครับ หรือโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณ ดังนั้นเนี่ย ชาวธาตุน้ำราศีมีน ความรู้สึกของคุณ มันมีพลังงาน ให้ความรู้สึกของคุณอยู่ในพลังงานของความสงบให้ได้ Be peace ครับ คือความสงบ เมื่อคุณเกิดความสงบ ทั้งในมิติของเงิน ในมิติของความสัมพันธ์ หรือในมิติของการใช้ชีวิตภาพรวมต่างๆของคุณได้ คุณจะปลดปล่อยตัวเองออกมา เมื่อคุณปลดปล่อยตัวเองออกมา คุณจะได้กลายเป็นตัวตนที่แท้จริง คุณจะได้ ค้นพบเขาเรียกว่าอิสรภาพบางอย่างในชีวิตของคุณก็ได้ บางคนอาจจะเป็นกำลังการตัดสินใจออกไปเดินทางท่องเที่ยวไปพักผ่อน ไปใช้เวลากับคนรัก หรือความสัมพันธ์ต่างๆที่มันมีปัญหาอยู่ ผมรู้สึกว่าเมื่อคุณใจเย็นลง เมื่อคุณมองเขาว่าเขาก็เป็นคนคนหนึ่ง คุณก็เป็นคนที่มีผิดพลาด ได้ทำผิดได้ ให้อภัยได้ คุณลองให้อภัย แต่ถ้าเขายังไม่ได้ตื่นรู้ มันก็อาจจะถึงเวลาที่ต้อง ตัดสินใจนะครับว่าจะเอายังไงต่อไปดีนะครับ ผมเห็นถึงการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตสำหรับบางคนเกิดขึ้นมาด้วยนะครับ การเริ่มต้นใหม่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นที่คุณใช้ความกล้า ใช้ความรู้สึกหรือใช้เสียงของหัวใจของคุณเนี่ยแหละครับ ในการตัดสินใจ ออกเดินทางค้นหาตัวเองไปผจญภัยต่อไป อาจจะเป็นการเปลี่ยนงาน อาจจะเป็นการจบความสัมพันธ์นะครับ หรืออาจจะเป็นการให้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น เพื่อคิดเพื่อทบทวน หรือเพื่อยกระดับศักยภาพพลังงานของตัวคุณต่อไปก็ได้ครับ สิ่งใดจะเกิดขึ้นครับ สิ่งใดจะเข้ามา justice ครับ justice คือพลังงานของความยุติธรรมนะครับ ความแฟร์นะครับ เกิดขึ้น หรือการตัดสินใจชั่งน้ำหนัก ของ สิ่งที่คุณกำลังจะไปทำ มันอาจจะเป็นในเรื่องงาน ของงานของคุณก็ได้ที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับ จะเอายังไงดี จะอยู่หรือจะไปนะครับ หรือเป็นช่วงเวลาของการที่คุณอาจจะต้องปรับสมดุลให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณไล่ล่าความสำเร็จในทางโลกของคุณ คุณมีความเครียด คุณมีความกดดัน คุณมีความกังวล แน่นอนว่าความสมดุลของทางโลกคือทางจิตวิญญาณนะครับ คือคุณจะต้องกลับมาสู่โลกภายในของคุณสู่ความสงบต่างๆให้ได้นะครับ หรือคุณลุยเต็มที่ละในเป้าหมายในงานของคุณ คุณอาจจะต้องฝึกปล่อยวางผลลัพธ์ก็ได้ ปล่อยวางความกังวลต่างๆก็ได้นะครับ สิ่งใดจะเกิดขึ้นครับ สิ่งใดจะเข้ามา Queen of Coins ครับ ความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์มันคือตัวคุณ มันจะมีเงินเข้ามานะครับ หรือคุณอาจจะต้องใช้เงินในช่วงนี้นี่เลย คุณมีความกังวลในเรื่องเงินด้วย ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในพลังงานของคุณอ่ะ คุณมีความล้นเหลือในเรื่องของเงินอยู่แล้ว เงินมันจะเข้ามาหาคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณสบายใจ มันจะโฟลว์ไหลเข้ามาหาคุณมากขึ้นก็ต่อเมื่อคุณสบายใจ Five of Cups เป็นพลังงานของความขาดแคลน Five of Cups เป็นพลังงานของความทุกข์ความกังวลต่างๆ ในไพ่2ใบนี้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณอาจจะต้องโฟกัสเลยใน1เดือนจากนี้คือ โฟกัสที่สิ่งที่คุณมี อย่าโฟกัสในสิ่งที่คุณขาด พยายามมองสิ่งที่คุณมี คุณมีอะไรบ้างในตัวคุณ ผมเชื่อว่าคุณมีความหนักแน่น คุณมีความมั่นคง คุณมีความเก่ง คุณมีความสามารถ คุณมีศักยภาพ แต่ในบางครั้งลึกๆของคุณ คุณยังรู้สึกว่าอยากได้บางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่ได้ คุณอยากมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ หลายๆคนเนาะก็อยากมั่งคั่งร่ำรวย ผมก็อยากมั่งคั่งร่ำรวย แต่การโฟกัสว่าเราต้องมี สิ่งนั้นก่อน เราต้องมีสิ่งนี้ก่อน เราต้องมีเงินจำนวนเท่านี้ก่อน เราถึงจะมีความสุข เราถึงจะร่ำรวย คุณจะไม่มีครับ เพราะว่าในปัจจุบันคุณไม่ได้รู้สึกแบบนั้น ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าปัจจุบันคุณต้องรู้สึกแบบนั้นให้ได้ก่อน และ คุณแค่ทำยังไงก็ได้ ให้คุณมีช่องทางที่ให้มีความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาหาคุณนะครับ หรือ Five of Coins เนี่ยสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสิ่งที่อาจจะเข้ามาคือการเช็คพลังงานของความขาดแคลนในตัวคุณนั่นเองนะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่าชีวิตของคุณติดขัดนะครับ การเงินติดขัด ผมรู้สึกว่า ถ้าเรามองธรรมชาติของการเงินดีๆนะธรรมชาติของเงินพลังงานของเงิน เงินเหมือนอากาศ คุณกลัวที่จะไม่มีอากาศหายใจไหมนะครับ คุณกลัวอากาศที่จะหมดไหมนะครับ เงินเป็นแบบนั้น เงินเป็นพลังงานครับ เงินคือพลังงาน ดังนั้นเมื่อคุณรู้สึกว่า เงินมันจะหมด แน่นอนว่ามันหมดแน่ เพราะว่าคุณไปโฟกัสสิ่งนั้น คุณไปโฟกัสว่ามันจะหมด คุณไปโฟกัสว่ามันจะขาดแคลน คุณไปโฟกัสว่าคุณจะไม่มี คุณไปโฟกัสว่า มันจะมีปัญหา ชีวิตจะมีปัญหาหรืออะไรต่างๆ เหล่านั้น ดังนั้นเปลี่ยนครับ และกระแสการเงินจะไหลเข้ามาหาคุณเองนะครับ ถามว่าเห็นถึงความสำเร็จ เห็นถึงการเติบโตในชีวิตของคุณได้ไหม มันมีการเติบโตในชีวิตของคุณอยู่ อย่างที่ผมบอกว่า love is all อะไร love is all around เนี่ย มันคือพลังงาน ความรักอยู่รอบๆตัวคุณ คุณจะเปลี่ยนตัวเองเป็นความรัก และดึงดูดพลังงานของความรักรอบๆตัวคุณได้อย่างไร ก็คืออยู่ที่ตัวคุณ Justice ในนี้คือความยุติธรรมในพลังงาน มันมีเหตุและมันมีผลมาเสมอ ดังนั้นเมื่อคุณมีเหตุ ต้นเหตุคือคุณคิดเยอะ คุณกังวลหรือคุณคิดลบกับชีวิตของตัวคุณ ผลที่ตามมาก็คือพลังงานลบๆ พลังงานของความขาดแคลน ก็จะเข้ามา เพราะว่าอะไรครับ จิตคุณไปดึงดูดตรงนั้น และคุณมีพลังงานจิตที่ดึงดูดได้ Third Eye ของคุณ activate และไพ่ใบนี้อาจจะเป็นไพ่พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ด้วยชาวราศีมีนคุณสามารถที่จะเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับพลังงานของ intuition สัญชาตญาณหรือพลังงานเบื้องหลังที่สูงกว่าคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้ ดังนั้นเขาช่วยเหลือคุณอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยคุณ พลังงานของคุณอะ มันอยู่ในช่วงที่รอการอัปเกรด และผมเชื่อว่ารูปธรรมชั้นสูง หรือพลังงานเบื้องหลังที่อยู่ ข้างหลังคุณอะที่คอย support คุณ เขารอคุณอัปเกรดเพื่อที่จะ เชื่อมต่อกับคุณอยู่นะครับ เราลองมาดูกันครับว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ1เดือนจากนี้ครับ Peace ความสงบครับ คุณได้ Peace 2ใบ Just because some people are fueled by drama doesn't mean you have to attend the performance. Make your life a drama free zone. พาตัวเองออกมาจากเรื่องราวดราม่าเรื่องราว toxic หรือพลังงานลบๆ ทั้งจากตัวคุณเองจากความคิดของตัวเอง จากอารมณ์ของตัวเอง จากความเบื่อชีวิต หรือการสังเกตความคิดของตัวคุณแล้วเปลี่ยนให้เป็นพลังงานบวกหรือ shift พลังงานบวกให้ได้ ในหนังสือกฎแรงดึงดูดที่ผมศึกษานะครับ เขาก็จะบอกไว้ว่าเมื่อเกิดความคิดลบเนี่ยให้เราสวิตช์พลังงานหรือ shift ความคิดของเราให้เร็วที่สุด เช่น คือเหมือนให้เราเปลี่ยนมุมมองให้เร็วที่สุดนะครับ คุณอาจจะมองว่าชีวิตของคุณมีปัญหา แต่คุณลองเปลี่ยนมุมมองดูนะครับ ว่าเฮ้ยแต่ปัญหาตรงเนี้ยมันทำให้คุณมีอะไรขึ้นมาบ้าง อย่าเลือกมองในสิ่งที่ไม่ดี แต่ลองหาด้านที่ดีของปัญหานั้นให้ได้ บางคนตกงานนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่าง บางคนตกงาน เราก็รู้สึกเครียด แต่งานที่คุณตกงานอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่เป็นงานที่คุณชอบก็ได้นะ เอาจริงๆลึกๆ คุณอาจจะไม่ได้ชอบงานนั้น ดังนั้นมุมมองตัวนี้คืออะไร ฉันโชคดีนะที่ฉัน ไม่ต้องทำงานที่ฉันไม่มีความสุข นี่อาจจะเป็นโอกาสให้คุณได้ค้นพบศักยภาพของตัวเองก็ได้ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณค้นพบการเรียนรู้อะไรบางอย่าง แล้วก็สร้างเงินหรือสร้างตัวตน หรือได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงออกมาก็ได้ ถ้าไม่มีสถานการณ์โควิด ผมไม่ตัดสินใจลาออกแน่ๆ ผมไม่ตัดสินใจกลับบ้านแน่ๆ และผมจะไม่ได้มาเจอไพ่นี้แน่ๆ ไม่ได้มาทำช่องแน่ๆ ผมก็เลยรู้สึกว่าโควิด ในด้านที่ไม่ดีมันก็มี แต่ในด้านที่ดีมันก็มี นะครับ ในช่วงกักตัว 14 วันช่วงนั้น ที่โควิดรอบแรก ผมได้เจอไพ่ ผมตัดสินใจสั่งไพ่มาอ่านมาศึกษานะครับ 14 วันที่ไม่รู้จะทำอะไรอยู่แต่ในห้อง เบื่อๆ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า นี่อาจจะเป็นในความบังเอิญบางสิ่งบางอย่าง หรือในสถานการณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณอ่ะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่จักรวาลแทรกแซงเพื่อให้คุณเนี่ยได้เดินไปในเส้นทางที่ใช่จากจิตวิญญาณของคุณจริงๆก็ได้ครับ ดังนั้นมองในสถานการณ์ที่ดีเข้าไว้ครับ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณครับ Time spent worry time spent worrying is time spent เวลาที่คุณจ่ายไปกับความกังวลนั่นคือเวลาที่คุณสูญเสียไปแล้ว ดังนั้นเวลาคุณไม่สามารถ เอากลับมาได้ ไพ่ใบนี้คืออย่าเสียเวลาไปกับความกังวล อย่าเสียเวลาไปกับความคิดเยอะความคิดมาก อย่าเสียเวลาไปกับอะไรที่มันไม่สามารถเอาคืนมาได้แล้วนะครับ ดังนั้น move on ต่อใช้ปัจจุบันเวลาในปัจจุบันหรืออยู่กับปัจจุบันให้มีคุณค่าที่สุดนะครับ จักรวาลกำลังส่งแมสเสจอะไรมาหาคุณครับชาวลัคนาราศีมีน มันเป็นไพ่ที่หรือเป็นพลังงานที่กำลังบอกชาวราศีมีนว่าให้เชื่อมให้คุณหันกลับมาสนใจ ในการใช้ จิตวิญญาณของตัวเองมากที่สุด เพราะว่าธาตุน้ำเนาะกรกฎมีนพิจิกเนี่ย เป็นราศีหรือเป็นลัคนาที่มีอิทธิพลของ intuition สูงมาก มีอิทธิพลของการเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับ higher self ของตัวเองได้สูงมากๆ เมื่อคุณเลือกที่จะสมดุลทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณของตัวเองได้ คุณจะพบว่าชีวิตของคุณสงบขึ้น และชีวิตของคุณจะมีสิ่งดีๆ เข้ามามากขึ้นครับ จักรวาลกำลังส่งสัญญาณอะไร Pure Intention หมายเลข2 Find Clarity Surrender Your Ego ครับ ไพ่ใบนี้คือ Pure Intention คือความมุ่งมั่นความตั้งใจของคุณ สิ่งที่คุณโฟกัสไป มันจะเป็นพลังงานที่ให้คุณได้รับมา ดังนั้นจงเห็นชัดเจนในเส้นทางของตัวเองว่าคุณต้องการอะไร ถามตัวเองให้ได้ว่าคุณต้องการอะไรนะครับ การที่คุณจะรู้ว่าคุณต้องการอะไรหรือไม่ต้องการอะไรก็คือการพาตัวเองออกไปลองนั่นเอง การที่คุณจะรู้ว่าคุณชอบงานอะไรหรือไม่ชอบอะไร ก็คือการที่คุณอาจจะต้องกล้าปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงดูนะครับ ดังนั้นผมไม่ได้มาบอกให้คุณต้องเปลี่ยนงานเนาะให้คุณเช็คกับตัวเองว่างานนั้นคุณมีความสุขไหม งานนั้นคุณมีความรู้สึกลึกๆยังไงต่องาน คุณไม่ได้ชอบงานนั้นจริง ๆ แต่คุณต้องอยู่เพื่ออะไรบางอย่างหรือเปล่า และคุณรู้สึกว่าคุณไม่กล้าตัดสินใจเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่จักรวาลกำลังเตือนคุณอยู่ก็ได้ครับว่าคุณต้องการอะไรจริง ๆ ในชีวิต ความร่ำรวยของคุณคืออะไรจำนวนเงินเท่าไหร่คือความร่ำรวย แล้วเมื่อไหร่คุณจะร่ำรวยนะครับดังนั้นความรู้สึกภายในลึกๆของคุณ หรือพลังงานจากค้าจากกราของคุณความรักของคุณนะครับ มันจะเป็นตัวบ่งบอกได้ด้วยครับว่ามันจะมีสิ่งดีๆเข้ามา หรือมีสิ่งไม่ดีเข้ามา ดังนั้น ปล่อยพลังงานของความรักความเมตตาออกมาเยอะๆนะครับ แล้วก็ surrender your ego ego ตรงนี้มันคืออัตตาตัวตน ego มันเป็นพลังงานของความกลัวนะครับ ความขาดแคลน พลังงานของการรู้สึกว่าชีวิตไม่มั่นคง ชีวิตไม่ปลอดภัย ฉันกลัวไปหมด ฉันกังวลไปหมดนะครับ ฉันต้องควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน perfect ชีวิตมันไม่ได้ perfect นะครับ ผมรู้สึกว่าชีวิตที่ไม่ perfect อ่ะ มันคือชีวิตที่เราต้องหาสมดุล เพราะว่าโลกยังต้องปรับให้ตัวเองสมดุลเลย ดังนั้น นั่นคือธรรมชาติที่สุดที่เราต้องปรับนะครับ มันมีความทุกข์ มันมีความยากเข้ามาเพื่อให้เราได้เติบโต หรือเพื่อให้เราได้ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง หรือเพื่อให้เราได้ awareness หรือตื่นรู้บางอย่างก็ได้นะครับ นี่ก็อาจจะเป็น message ครับข้อความทั้งหมดที่ส่งถึงชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ